ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสปปลาวนะครับจุงกะจิเบียบสรูมาอบองโอนครบเนียบาท เดี๋ยววันนี้พามาไถนาหญ้านะผม หญ้านี่ประมาณเอวเลยนะครับหญ้าสูงๆ วินหน้าที่ใช้ก็จะเป็นวินหน้าหกนิ้วนะผมก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ใช้กับยางบางแอลก็ จะกินแรงหน่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นยางพันด้วยนะครับ เพื่อนๆดูหญ้านะผมสูงมากนะครับแต่ก็ยังไถไปได้เนาะ เป็นร่องมันเก่าด้วยนะครับผมน้ำท่วมแล้วก็ มันนี่ไม่ได้ถอนนะผมน้ำท่วมไปก่อนนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้จนหญ้าขึ้นนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพ่อน้องจรวดนะครับผม ไปครับเพื่อน จบปั๊มนะครับ โอ้ โอ้เพื่อนๆ เท้าหัวเข่านะครับ โอ้ ขึ้นก่อน โอ้ จมเท้าหัวเข่า ไป ได้สิ ไปเลยขนมอย่าคว่ำนะ โอ้ ไม่ธรรมดา
แรงมาพอดีนี่จำตะโพ
เอาแล้วเพื่อนๆอีเขียวทำติดนะครับ เอ้าโอ้ขาวๆมาแล้วฝนก็ตกนะครับ เอ้า โอ้ปิดระวังในระวังในมือเด้อจับข้างล่างจับข้างล่างอย่าจับอย่าจับตรงครับอันนี้เด้อ เดี๋ยวคำเดียวมันหนีบมือ เอา รถตัดมองได้แต่ออนไปกาวเจ้า แฮนมันหักมันเลยไม่ตึง เอายกยกเอาไปตรงเลยก็ได้ เอา ไม่ไม่กดกดลงเอาไปตรงเลย <laughs> โอ้ยฝนก็ตกนะเพื่อน โอ้ยฝนก็ตก เอ้า ไปดักเลย โอ้โอเคนะผมฝนตกแล้วนะ ขอหลบฝนก่อนนะผม